ดูได้จากผมแฟรงค์ครับ
ผมพี่โคนด้วย
ไม่วัดแต่ผมจะไม่ได้ ผมจะช่างไปตัดไง
อ๋อ
แฟรงค์
ใช่
เขายาวขนาดนี้คือมันยาวยาวยาวนานกันครับก็ปลายปีที่แล้ว
ใช่ใช่ ตั้งแต่ มิถุนาเนาะตั้งแต่มิถุนาแล้วก็ถ่ายเสร็จถ่ายแบบยาวเลยจนถึงแบบพฤศจิกาอะไรเงี้ยใช่
อ่า ใช่ มันยาวนานมากเนี่ยมันคือ สิ่งที่พวกเรา พยายามตั้งใจมา ตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนมาสุดท้ายมาเป็นวันนี้มาถึงวัน Final EP แล้ว ผมจะไม่ร้องไห้ครับ เพราะว่าคิวร้องไห้ไปแล้ว ครับผมก็หวังว่า จะไม่อยู่บนหัวผมแล้วเนาะ
อะไรนะอะไรนะ ลา
ครับก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนที่ ทำให้ผมมี ส่วนร่วมใน ผลงานนี้ครับ เขาเป็นคนบิวนะเนี่ย ผมดีใจที่ผมได้มี พื้นที่ในการ ใช้ความสามารถของตัวเองผมชอบ ในการที่ตัวเองได้ ท้าทายอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆขอบคุณมากๆที่ผมได้มีโอกาสตรงนี้ครับ ผมสนุกมากผมยังจำได้ ทุกวันที่ผมได้ไปทำงานอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าพรุ่งนี้ได้ทำแล้วผม จะต้องเตรียมการบ้านเดี๋ยวอยากจะไปดีไซน์ยังไงดีผมจะต้องทำยังไงดีนะผมจะต้องทำท่ายังไงให้มันดูเท่ๆดีวะหรือทำไงให้คนมันเกลียดเราดีวะอะไรเงี้ย ผมอยากจะบอก
นี่
อย่าชมบ่อยครับน้ำตาจะไหล ก็ ถือว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มีความสุขมากครับมีความสุขมากๆที่มั่งอะไรเงี้ยมันจะได้หรอวะมัน หรือว่าเราอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับอาชีพนี้อะไรเงี้ย อย่าจับไหล่ ผมโอเคอย่าจับไหล่ นี่ผมโอเคอยู่
วางมือปุ๊บเดี๋ยวร้องเลยนะ
อย่านะผมแข็งแรงอยู่แต่อย่าโอโอนะ
เอออย่า เดี๋ยวคืนนี้แล้วอยากดูเพลง
จะร้องไห้
นี้
เลยครับก็
เลี้ยงมากับมือนะคะ
จังหวะนี้ทิชชู่ต้องแตกแล้วนะลูก จังหวะนี้ทิชชู่ต้องนอกจากให้เอมี่แล้วต้องให้พี่ก๊อฟด้วยลูก
ไม่ว่าจะบทบาทไหนแล้วก็ ก็ขอบคุณที่ให้มี่ได้มารับบทหลินนะคะขอบคุณที่ทำให้ขอบคุณที่นึกถึงแล้วก็จริงๆเรื่องนี้ นานมากตอนเราเวิร์กช็อปกันหนูผมยาวอยู่เลยเนาะก็ขอบคุณพี่โอด้วยที่
ผมอยากเสริมนิดนึง
ได้สิจ๊ะ
คือ ไม่ร้องไม่ร้องสาบานเลยไม่ร้องไม่ร้อง
สาบานเขาสาบานแล้วเธอเขาสาบานแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง คือ ร้องไม่ร้องสาบานเลยไม่ร้องไม่ร้อง
สาบานเขาสาบานแล้วเธอเขาสาบานแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง คือ ผมอะรู้สึกว่าแบบพี่โอตั้งใจมากจริงๆแบบว่าคือเหมือนพี่โอเขาเป็นคนเขียนบทใช่ไหมแล้วแบบว่าพอเราจะเล่นแบบซีนอารมณ์หรืออะไรเงี้ยแบบว่าที่แบบเวลาแฟนคลับตัดกันไปลงเงี้ยแบบว่าเนี่ยพี่โอโค้ชแบบ ตั้งใจมากมากเลยนะแบบน้องๆตั้งใจมากคือแบบว่าเวลาพี่โอจะมาโค้ชอย่างเงี้ย คือพี่โอจะเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งอะแบบว่า จะแบบตั้งใจมากตอนแรกผมก็แบบตกใจนิดนึงเหมือนกันแบบเฮ้ยพี่โอโกรธอะไรเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือ <coughs> คือใช่พี่ ไม่พี่โอโกรธโกรธจริง เอา อะไรของมีเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ก็คือแบบว่าพี่โอจะแบบ เหมือนผมอธิบายไม่ถูกว่าเขาเป็นยังไงแต่คือเขาจะแบบ สายตาเขาอะไร
เขาจะชอบมาจับมือ
เออเขาก็จะจับมือแล้วเขาก็จะแบบลูบลูบแล้วเขาก็จะแบบ หายใจ แบบอ๋อเขาจะพูดว่า แบบให้ฟังลมหายใจกันและกันอ่ะใช่ไหมพี่โอชอบพูดอย่างเงี้ยใช่
เดี๋ยวพวกแกมาพูดถึงฉันทำไมกัน
ใช่ ไม่ผมกำลังแบบ
มี เข้าสู่ช่วงเผาพี่โยแล้วตอนนี้
ผมกำลังเสริมครับผม ใช่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณปิงอีกทีหนึ่งครับ
ขอฟังปิงกับมีนพูดถึงตัวละครของเขานิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ซีนที่ต้องบอกลากันอะไรเงี้ย คือเป็นซีนที่เราถ่ายมาต่างแล้วเหมือนเราต้องจากไปเงี้ยคือพี่โอเขาก็บิวอะไรเงี้ยบิวว่าแบบถ้าสมมติ วันหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเราไม่ได้เจอกันอีกเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บิวมาบิวก็บิวกันไปบิวกันมา สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่เห็นแต่ผมดูผมก็ยังอันนี้อยู่เลยผมยัง น้ำตาไหลอยู่เลย
ก็ผมไม่ร้องนะผมอยู่ข้างๆใช่ไหมผมก็เห็นเขาแบบอย่างเงี้ย ผมแข็งแกร่งไงแบบ
เราสามารถพูดออกมาได้เลยว่าเราเป็นคนแข็งแกร่ง
ผมแข็งแกร่งมาก
อ๋อปิงเขาสามารถชมตัวเองได้อยู่ทุกมุมที่ชมตัวเองอยู่แล้ว
อันนี้ก็เข้าสู่ช่วงการเผากันเอง
ใช่จริง
โอเค
เขาจะสามารถชมตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครชมก็ได้ เขาเก่งมากเรื่องนี้
แม่ของเรา
รักกัน
เซนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆผมแบบรักตัวละครเซนมากๆเลยนะแบบว่า เออคืออันนี้ในเรื่องมาเล่นบาสใช่ไหมแต่จริงๆผมเล่นบอลแบบว่า เวลาผมเล่นบอลอะผมก็จะแบบ เหมือนเป็นแบบเนี้ยแบบว่ามันจะแบบ passion แล้วมันจะมีความแบบว่า แบบ aggressive แบบมันจะแบบ พูดยังไงมันจะแบบมีความแบบ ลุกขึ้นมาเองอะเหมือนเวลาที่มีเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือในเรื่อง ปิงมีย่าใช่ไหมครับชีวิตจริงปิงก็มีอาม่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันค่อนข้าง relate มากๆแล้วก็ คือผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยแบบว่า มันพี่โอชอบพูดเหมือนกันว่าแบบมันเป็นซีรีส์วายที่มันไม่ใช่เป็นวายอย่างเดียวมันมีเรื่องให้แบบว่าทุกคนแบบติดตามแบบว่ามีเรื่องพนันมีเรื่องที่แบบมีปัญหามีเรื่องโค้ชต้นเสพยาอะไรอย่างแบบเอาไม่ไม่ หมายถึงว่า อันนั้นไม่ใช่เสพยา โอเค ใช่แบบคือหมายถึงว่าแบบว่ามันมีแบบเรื่องเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครบรสครบรส
เฮ้ยไม่ผมพูด
น้องเพิ่ง19เธอ
ไม่คุณให้ผมจะเสื่อม
อย่าหัวเราะแรงอย่าหัวเราะแรง
ไม่ใช่คือแค่จะบอกว่าแบบเรื่องนี้มันมีอะไรให้แบบว่าน่าติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณวิวนะครับผมที่ทำเรื่องนี้ขอบคุณพี่กอฟพี่โอที่ ตั้งใจกัน ตั้งใจแบบ กำกับกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะแบบเวลาผมเล่นผมก็จะไปเช็คกับพี่โอพี่กอฟตลอดนะครับผมก็
ไม่อวยพี่ก๊อฟเขาเลยล่ะ
ไม่ค่อยนะครับ แล้วก็ อะไรนะครับ
อะไรนะ
อ่านบทหรือเปล่า
อ่านบทหรือเปล่าใครพูดอันนี้ใครพูดอันนี้ใครพูด
อ่านบทอ่านบท
ใครพูดยกมือเดี๋ยวนี้
กูบอกเธอมั้ง
ผมบอกอ้าวเหรอ โอเคแล้ว
ใช่ฉันว่านี่มันเข้าสู่รายการเผาละละครเนี้ย
ก็ขอบคุณแบบว่าทีมงานทุกๆคนแบบทีมงานทุกคนตั้งใจมากเนาะแล้วก็แบบทีมงานทุกคนก็น่ารักมากๆครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ค่ายเราด้วยนะขอบคุณ M Choice นะครับผมขอบคุณพี่ก้องนะครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับผมที่ คือแบบว่าแบบคือแบบให้เรามาเล่นเรื่องเนี้ยใช่ให้โอกาสเรามาเล่นเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณน้องปิงนะคะ พี่มีนล่ะพี่มีนมีอะไรอยากพูดกับตัวละครของตัวเองไหม
พูดอีกเหรอ
เอาเผื่อมีอะไรอีกไงเผื่อมีอะไรอีก
บอกลาบอกลา
ซีนสุดท้ายรู้สึกยังไงซีนสุดท้ายรู้สึกยังไง
เราแบบ เราซีนสุดท้ายเป็นไง
ไม่ตอนนี้
มันเหมือนแผ่นดินไหวในประเทศไทยเหรอคะ
ในผ้าห่มอ่ะ
ใช่เราทำอะไรกันในผ้าห่มบอกก่อน
เอาความจริง
เราโยกเตียงฮะเราช่วยกันโยกเตียง เห็นไหมตอนที่เบื้องหลังอะที่เราเปิดผ้าห่มมาแล้วพอเขาคัดอะเปิดผ้าห่มมาขำอะคือเราขำมันอยู่ในนั้นนะ
ใช่เราแบบเราจี้กัน
ทำให้ดูหน่อยอ๋อมันอยู่ในผ้าห่มหรือไม่เห็นหรอก
ไม่มีเตียงอ่ะ
เออ
ฮะ
อยากเห็น
ตรงนี้ไม่ได้คนเยอะไง
ฉันชอบมาก ขอ request เลยก็ได้นะอยากพูดความรู้สึกอะไรก็ได้นะคะหนึ่ง สอง สาม ได้ไหมคะ
เหมือนน้องเมื่อกี้เสื้อแดง
เฮ้ยพี่นั่นน่ะพี่คนที่นั่ง ข้างบนสุดอะครับเขาเห็นเขายกอยู่ แต่เขาแอบขำอยู่ตอนนี้
เขาแอบขำอยู่ตอนนี้
เขาเป็นทีมงานเอ็มชอยครับผม
อ๋อ
แต่เขาแกล้งแกล้งครับเขาแกล้งเล่นแกล้งเล่นแกล้ง
อ๋อ โอเคอ่ะงั้นให้ทางนี้ไหมทางนี้ไหมเมื่อกี้ที่ยกมือ
ได้ครับได้
ใช่ไหม
โอเค
อ่ะยกมือไว้ค่ะน้องน้องน้องเสื้อแขนยาวสีแดงนะคะเดี๋ยวเด็กวิ่งไมค์เอาไปให้นะคะ
สวัสดีค่ะ อยากถามน้องมีนกับน้องปิงนะคะ
ค่ะ ค่ะผมว่า
ว่า ตอนที่โดนลงโทษอะค่ะน้องปิงรู้สึกยังไงบ้างคะ
โดนลงโทษที่มัดแขนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะตอนที่น้องมีนลงโทษอะค่ะ
น้องมีนลง
ที่บอกว่าหายไป 3 เดือน
โทษฐานที่แบบ ให้อะตอมบ้างอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ รู้สึกยังไงบ้างคะที่โดนลงโทษ
เวลาริวหึงคนอื่นเนี่ยก็จะไปลงโทษเซน
อ๋อหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอฟังจากมุมนี้มั้ย
ฮะ
ยังไง
ไม่แล้วผมผิดอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไม
ครับ
นั่งแปลกๆอะทำไมอะตอมนั่งอยู่กับริวฉันก็งงนะ
ไม่ก็
ปกติริว
ยอม ด้วยกันแล้วไงครับ
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเราโผล่มาตอนเช้าเลย เราโผล่มาตอนเช้าเลยนะ
ใช่เราไม่เล่าด้วยนะ
เอาไม่เล่าเหรอ
เออแล้วเซ็นอยู่บ้านกับย่านะ
เราเก็บไว้ เดี๋ยวภาคแยกภาคแยก
ใช่
เราเลยนะครับ
รู้แล้ว
อะไรนะอะไรนะ ริวอะตอมเรื่องของยังไม่พูดอะไร
รู้สึกไงแบบ รู้สึกไงเวลาโดนทำโทษเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะอยากได้คำตอบแบบไหน โอเค อ่ะ
ชอบมาก
เกลียดมันจริง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ ไม่ก็ ฟินดีก็ฟินดี ไม่แต่ก็ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าอะไรที่เขาชอบพูดกันโกรธหึง ไม่ชอบเนี่ยอะไรพวกนี้คือ ก็โอเคครับผม
ได้ไหมเอามือจับที่ติ่งหูค่ะอ๋อท่านเมื่อกี้ที่ยกไว้โดดเด่นมากๆถามใครคะเดี๋ยวเราเด็กวิ่งไม่โต๊ะแปดโต๊ะเจ็ดค่ะ อ๋ออ่ะโต๊ะ
เราไม่อ๋อ ได้นะเดี๋ยวต่อไปเป็นทางนี้นะคะ
ถามเรื่องรถค่ะรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะหนูงงมากว่า ก็รถก็มีตั้งสองคันทำไมไม่ไปด้วยกันทำไมต้องแยกกันไปอะ
อ๋อไม่คือผมเอารถของตัวเองไปจอดบ้านเซนครับผมผมก็ต้องเอารถ
เสร็จ ไม่ใช่ ทุก ฉากฉากสุดท้ายอะค่ะ
ฉากสุดท้าย
EP นี้อะทำไมไม่ไปด้วยกันอะ
เขาต้องแวะก่อนบ้านตัวเองไง
อ๋อไม่ เราต้องถ่าย tie-in สองตัว
เขา
ของสี
เขาเขาก็เลยบอก
ของสี
เหตุผลทางอีเลสเบียนไปเลย
แต่ซีนต่อไปเทนกลับบ้านไปหาคุณย่าใช่ไหมล่ะ ถูกแล้วก็ต้องแยกกลับกันไปสิ
เธอ
ดูสนใจ
คิดดีๆทำไมต้องใส่หูฟังเธอคิดดีๆเธอถามเพื่อนข้าง
ไม่บางทีคุณย่าอาจจะเป็นแฟนคลับมายาลาบไงฟังเพลง
ๆอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น เก่งมากหัวไว ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ น้องที่เป็นเอาไมค์ไปให้ลูก
ฝากถึงพี่กอล์ฟครูโยค่ะแล้วก็ผู้จัดค่ะอยากจะถามว่ามีซีซั่น2ไหมคะ
คำถามแทนใจ หรือจริงๆอันนี้ต้องถามวิว original นี่พี่ก๊อฟแรงกว่าฉันพี่ก๊อฟก็คือเอาไมค์ให้เพียบเลย
เราจะตอบยังไงดีนะ
เราจะตอบยังไงดีนะ
พอดีแล้วพอดีเลยวันนี้ผมจริงๆมีสมาชิกวิวจากฮ่องกงมาด้วยผมว่าวันนี้เขาได้ยินแล้วล่ะ ว่ามันดีแค่ไหนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการบ้านแล้วคิดว่าถ้ามีข่าวดีเราจะรีบบอกนะครับ
นี่
แต่พี่ตอบได้นะคะ
ว่า
ดูซีซั่น1วนไปค่ะ
ถูก
เพราะว่าเราจะให้
ยอดมันวนถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมถ้ายอดมันเยอะอาจจะมีซีซั่น2ก็ได้
แล้วฉากในห้องน้ำนี่อยู่นานไหมคะกลัวไม่สบาย
ใช้เวลา
หลายซีนในห้องน้ำอ่ะซีนไหนฮะในห้องน้ำมีหลายซีนเลย
ถูสบู่กันนะคะ
อ๋อ อ๋ออยู่กันนานไหม
ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมเขาเป็นห่วงกลัวไม่สบาย
ฉากถูสบู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฉากจูบกันใช่ไหมคะ
ฉากจูบด้วยค่ะ
จบ
อ๋อฉากที่บอกว่ามือมึงอุ่นจัง
คือห้องน้ำเรามีเยอะไงต้องให้เลือกห้องไหน
มีหลายห้องน้
ฉากที่อาบน้ำถูสบู่
โอเค
แล้วก็จูบกันอยู่
โอเค
รู้เลยว่าทีมอ่ะทีมมาทีมแม่
ทีมแม่เหรอ
อันนี้คือ
ไม่จริง
ดูซีนเดียวเหรอ
วนไม่ต่ำกว่า20 รอบค่ะ
คือตอนนี้ออกจากห้องน้ำกันไม่ได้เลยครับ
ครับผมก็อยู่นานไหมก็ตามคัดครับผมตามคัดเขาเปลี่ยนคัดก็อยู่ไปก่อนเลย
กี่คัดคะ
นี่ถามผู้กำกับเลย
ต้องถามพี่นะคะ
เออใช่ถูก
จริงๆฉากนั้นไม่นานค่ะเพราะว่าพี่ริวผมเปลี่ยนได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นฉากนั้นเราก็ถ่ายกันจริงๆไม่ได้ถ่ายยากไม่ได้มีหลาย take ไม่ได้มีหลาย cut เพราะว่าพอ action ปั๊บสองคนนี้เขาเล่นได้เลยอยู่แล้ว love scene
เชื่อ
ฉันรู้ว่าเธออยากได้ยินแบบนี้ใช่ไหม
จบ
พี่ฟังพี่ฟัง
โอเคเข้าใจ
พี่ก๊อฟหมายถึงว่าน้องเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพ
ถูกต้องเป็นมืออาชีพ
อะไรปิง
ไม่คือผมแค่จะบอกว่าแบบคือฉากนั้นนะแฟนคลับน่าจะฟินมากใช่ไหมแต่ในความรู้สึกเราอะ
หายใจไม่ออก
คือ แป๊บนึงนะคือ คิดอย่างนี้คือปกติเราจูบกันอะมันก็จะแบบแล้วก็จูบจูบกันใช่ปะ แต่ว่าพอมันมีน้ำใช่ปะ
นะใช่
แล้วทุกคนรู้ป่ะ
หายใจตอนไหน
ใช่เวลาจูบกันแล้วมันจะแบบเนี้ย ไม่แล้วคือมันจะมีจังหวะเปิดปากปิดปากใช่ป่ะแล้วจังหวะที่เราเปิดปากอะน้ำมันก็ไหลเข้าตา น้ำมันก็ไหลมาตรงจมูกเราก็หายใจไม่ออกก็ต้องกลืนน้ำเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วแบบคือแบบจะขาดใจอ่ะจริงๆแบบ
เราละเอียดมาก
ไม่มันไม่ได้ขนาดแต่แบบ
ไม่แต่ว่าคือแต่ว่าจริงๆฉากนั้นน่ะสงสารปิงอยู่ว่าปิงอะโดนน้ำ
ใช่
ปิงโดนน้ำตลอดแล้วผมก็ร่วงลงมา
ผมเหมือนบาร์โค้ดอะ เหมือนบาร์โค้ดเลยเหรอใช่ผมเหมือนบาร์โค้ดเส้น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 อย่างเงี้ย
ไม่ได้คือถ้าพี่จะให้เสยมันก็ เดี๋ยวมันก็จะไม่หล่ออีกเลยเงี้ยพี่ก็แบบ
ใช่มันเสย
มันก็ต้องเป็นทรงนั้น แล้วคนที่เข้ามาทีหลังก็ไม่ต้องเปลี่ยนไงนึกออกไหมมาพูดหล่อๆแล้วก็ค่อยจูบทีเดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้สำลักน้ำเยอะเท่าปิงใช่ใช่หรือว่ามีพ่นน้ำเข้าปากปิงไปด้วย
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้พี่ก๊อฟช่วยจะเป็นพิธีกรแล้วหนึ่งนะ ขยี้แล้วนะก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบ ความขำขันในกองเนาะแต่ภาพที่ออกมามันก็ฟินใช่ไหมล่ะถึงแม้ตอน
มาก
ยากหน่อยถูกไหม
ดูฉากสุดท้ายฉากเดียวอ่ะ
สุดๆ อะไรนะอะไรนะ กอบไป อีกสักหนึ่งคำถามอีกสักหนึ่งคำถามสุดท้ายให้มีนปิงช่วยกันดูเอามือจับที่ติ่งหูอยากถามใครก็ได้อยากพูดความรู้สึกอะไรก็ได้นะคะหนึ่ง สอง สาม ได้ไหมคะ
เฮ้ยพี่นั่นแหละพี่คนที่นั่ง ข้างบนสุดอะครับเขาเห็นเขายกอยู่ แต่เขาแอบขำอยู่ตอนนี้
เขาแอบขำอยู่ตอนนี้
เขาเป็นทีมงานเอ็มชอยครับผม
อ๋อ
เขาแกล้งแกล้งครับเขาแกล้งเล่นแกล้งเล่นแกล้ง
อ๋อ โอเคอ่ะงั้นให้ทางนี้ไหมทางนี้ไหมเมื่อกี้
ได้
ใช่ไหม
โอเค
อ่ะยกมือไว้ค่ะน้องน้องน้องเสื้อแขนยาวสีแดงนะคะเดี๋ยวเด็กวิ่งไมค์เอาไปให้นะคะ
สวัสดีค่ะอยากถามน้องมีนกับน้องปิงนะคะ
ค่ะ ค่ะผมว่า
ตอนที่โดนลงโทษอะค่ะน้องปิงรู้สึกยังไงบ้างคะ
โดนลงโทษที่มัดแขนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะตอนที่น้องมีนลงโทษอะค่ะ
ริวลงโทษเซน
ที่บอกว่าหายไป3 เดือน
ให้ตอนบ้างอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ริวลงโทษเซน
ใช่ รู้สึกยังไงบ้างคะที่โดนลงโทษ
เวลาริวหึงคนอื่นเนี่ยก็จะไปลงโทษ เจน
อ๋อหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ้อมตั้งใจ
เดี๋ยวขอฟังจากมุมนี้มั้ย
ฮะ
ยังไง
ไม่แล้วผมผิดอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไม นั่งแปลกๆอะทำไมอะตอมนั่งอยู่กับริวฉันก็งงนะ
นอนด้วยกันแล้วไงครับ
ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเราโผล่มาตอนเช้าเลย เราโผล่มาตอนเช้าเลยนะ
ใช่เราไม่เล่าด้วยนะ
ไม่เล่า
เออแล้วเซ็นอยู่บ้านกับญาตินะ
เดี๋ยวภาคแยกภาคแยก
เราเลยเรา
อะไรนะอะไรนะ
อะตอมริว
ริว
อะตอมริว อะตอมริว
ใช่ค่ะมีคนตะโกนด้วย โอเค งั้นได้คำตอบนะคะ ยังไม่ได้ แต่พึงพอใจไหม ยังไม่พึงพอใจ
แบบ รู้สึกไงเวลาโดนทำโทษเหรอ
ใช่
รู้สึกดี
อ่ะอยากได้คำตอบ
ชอบ
อะไร
เกลียดมันจริง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ ก็ฟินดี ไม่แต่ก็ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าอะไรที่เขาชอบพูดอะโกรธหึง ไม่ชอบอะไร โอเค
ได้ไหม ได้แหละ
เดี๋ยว C ครับ
C1 ครับ
C1 ค่ะ
C1 ไปยัง
C1 ไปยังคะ ซ้ำไหมคะ
ไม่นั่น
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำค่ะ โอเคมีคนนะ อันสุดท้ายค่ะ จากพี่โยค่ะ พี่โอ้ยกดดันแล้วเขาบอกพี่โยจับดี
เดี๋ยว A ครับ
A1 ครับ
A1 A1 ไปแล้วค่ะ
A1 ไปแล้ว
ทำไมถึงซ้ำ
B3 ครับ
B3 ค่ะ มีคนไหมคะ B3 โอเค มีคนค่ะ B3 ครบนะคะ เป็นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นจากทีมนักแสดงนะคะ เดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลกับทีมงานได้หลังจบกิจกรรมด้านนี้นะคะ ขวามือของเวทีหรือซ้ายมือของตัวเองนะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมดใจเย็นๆค่ะยังมีอีกหนึ่ง lucky draw นะคะ อันนี้เนี่ยเราจะแจกลูกบาสพร้อมลายเซ็นนักแสดงจำนวน 5 รางวัลค่ะ ซึ่งเป็นลูกบาสที่ใช้ถ่ายทำจริงด้วยนะคะในเรื่องเลย เราจะให้นักแสดงทั้ง 5 ท่านนะคะ จับ lucky draw อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ คราวนี้เนี่ย สวดมนต์เลยเต็มที่ได้ลูกบาสไปเก็บไว้ที่บ้านเลยนะคะทุกคน จ๋าแม่นะคะ นักแสดงยังอยู่กับพี่ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่กับผู้ชมด้านล่างกันนะคะ ซึ่งจริงๆช็อตนี้เนี่ยเรา
น้องปิง น้องปิง ขออีกรอบหนึ่งไม่ได้กด เกินไป
ถ่ายถ่ายถ่าย มีพี่ปิงอยู่กับพี่เดียก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหาช็อตโยคะ เอิร์ธตรงไหน เดี๋ยวห้าคนห้าคนอยู่พี่เดียก่อนนะคะห้าคน
มีน มีนค่ะ ตั้งกล้องไม่ทัน เดินช้าๆลูก แม่ยังไม่ได้จับเลย มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันเข้ามุมแล้ว มีน มีน เก่งกล้ามโชว์หน่อย โชว์กล้ามหน่อย แล้วเมื่อกี้ก็คือไม่ได้บันทึก